สวัสดีครับ คอลัมน์คุณภาพคือความอยู่รอดในวันนี้นะครับเราจะมาพูดกันเรื่องเกี่ยวกับความรอบรู้และก็การเรียนรู้นะครับสองเรื่องที่มารอบรู้กับเรียนรู้นะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยต้องขออนุญาตทบทวนนิดนึงว่าในคอลัมน์นี้เนี่ยเราแบ่งคุณภาพชีวิต เราผูกติดกับคุณภาพชีวิตนะครับคุณภาพคือความอยู่รอดเนี่ยเราไปผูกติดกับคุณภาพชีวิตที่เราแบ่งออกเป็นสามส่วนส่วนที่หนึ่งก็คุณภาพชีวิตส่วนตัวจริงๆส่วนที่สองคือคุณภาพชีวิตในการทำงานและส่วนที่สามก็คือคุณภาพชีวิตในสังคมนะครับเพราะฉะนั้นเราที่ทุกคนจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีและประสบความสำเร็จได้ง่ายเนี่ยก็หมายความว่ามีองค์ประกอบมีปัจจัยของคุณภาพชีวิตทั้งสามองค์ประกอบทั้งสามส่วนนี้ดีนะครับวันนี้เนี่ยแต่เราก็เวลาเราพูดเราก็พูดรวมๆกันไปนะครับเพราะฉะนั้นขออนุญาตว่าวันนี้เราจะพูดกันเรื่องความรอบรู้กับการเรียนรู้ ความรอบรู้ของคนคนหนึ่งเนี่ยมันควรจะรอบรู้แค่ไหน ยิ่งรอบรู้มากเนี่ยยิ่งดีถ้าพูดภาษาชาวบ้านนะสมัยผมเด็กๆเนี่ยมีหนังสือความรู้รอบตัวปึกขนาดนี้เล่มขนาดนี้คุณพ่อผมซื้อมาให้อ่านหนาอย่างนี้จริงๆความรู้รอบตัวคือทุกอย่างในโลกระบบสุริยะระบบอะไรต่างๆระบบการปกครองของโลกต่างๆประเทศจีนประเทศอะไรมีหมดเป็นความรู้รอบตัวปลาวาฬทำไมเขาเรียกไม่เรียกปลาวาฬเขาเรียกวาฬเฉยๆเลยเป็นรอบเล่มเลยผมก็ยังอุตส่าห์เก็บไว้ถึงวันนี้นะสี่ห้าสิบปีแล้ว เพราะฉะนั้นสมัยก่อนความรู้รอบตัวกับความรอบรู้เนี่ยมันคล้ายๆกันสมัยนี้เนี่ยแทนที่มันจะเป็นเล่มแล้วมันลงไปอยู่ในอินเทอร์เน็ตหมดเพราะฉะนั้นเราหาได้จากพวกนี้หมดแล้วหนังสือ Encyclopedia ที่จะมีขายมันก็เริ่มลดน้อยถอยลงเพราะมันมาตายที่คอมพิวเตอร์ทั้งหมดนะครับอันนี้ต้องต้องเรียนพวกเราทีนี้อย่างว่าเนี่ยมันจะไปใช้คอมพิวเตอร์มาแทนตัวเราเนี่ยไม่ได้ถ้าเราพูดเพราะเรารอบรู้เนี่ยมันย่อมดีกว่าการที่ต้องไปหาคนอื่นต้องไปหา Google ไปหากูเนี่ยเราพูดจะดีกว่าที่ถามว่าต้องรอบรู้แค่ไหนผมก็เรียนแล้วนะยิ่งรอบรู้มากเนี่ยยิ่งดีแต่มันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นถามผมว่า ต้องมีเสน่ห์ของความรอบรู้ ต้องรอบรู้มากพอที่จะทำให้เจ้านายพอใจแฟนพอใจลูกพอใจคนรอบข้างพอใจความรอบรู้อันนี้ขนาดไหนเนี่ยผมก็ตอบเราไม่ได้แต่เราต้องรู้ว่า ถ้าเราไปเป็นคุณภาพชีวิตในการทำงานเนี่ย เราควรจะรู้มากน้อยขนาดไหนเราจะไม่รู้อะไรเลยนอกจากงานของเราเราจะไม่รู้ไม่สนใจอะไรเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าเราจะรอบรู้แค่ไหนรอบรู้หมดทั้งจักรวาลก็เป็นไปไม่ได้นั้นท่านต้องตัดสินใจว่าท่านควรจะรอบรู้ขนาดไหนถ้าถามผมนะผมอยู่ที่สสทผมอยู่ที่โรงงานผมทำงานโรงงานมีคนมาถามผมว่ารู้เรื่องอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ หรือเปล่าผมบอกเออผมไม่รู้ถ้าไม่รู้เราจะทำไปเราก็ทำงานแต่ละวันเนี่ย เราจะไปยึดอนาคตยังไงเราจะเอาความเก่งความสามารถของเราเนี่ยไปเกาะติดจับกับอนาคตแล้วทำให้เราก้าวหน้ามากขึ้นได้ยังไง เยอะแยะไปเลยที่อยู่โรงงานแล้วถามว่า อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ คืออะไรไม่รู้ อยู่สสทถามว่าสังคม สี่จุดศูนย์ คืออะไรไม่รู้ การตลาด สี่จุดศูนย์ คืออะไรไม่รู้ ท่านคิดว่าถ้าคนตอบท่านแบบนี้ ลูกน้องท่านตอบท่านแบบนี้ เพื่อนท่านตอบท่านแบบนี้ ท่านจะบอกว่ารอบรู้ได้กี่มากน้อย ผมว่าตรงนี้บอกกันไม่ได้จริงๆว่าความรอบรู้มันควรจะมากน้อยแค่ไหน แต่มันเป็นความรอบรู้ที่เราควรจะมีทำให้เราเนี่ยเติบโตก้าวหน้าได้อย่างมั่นคง อันนี้ผมว่าสำคัญ ถ้ามาถามผมวันนี้อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ คืออะไร ก็ต้องบอกได้ว่าอ๋ออุตสาหกรรมในโลกนี้เนี่ยแบ่งมาสี่ครั้งแล้ว สมัยผมเรียนเตรียมอุดมเนี่ยผมถูกบังคับให้อ่านหนังสือพูดถึงเรื่องเครื่องทอผ้า เครื่องทอผ้าเนี่ยเป็นเครื่องจักรตัวแรก นะครับ ที่ปฏิวัติอุตสาหกรรมแทนที่จะใช้แรงคน เอ่อสานใช้เครื่องปึ๊กปั๊บปึ๊กปั๊บปึ๊กปั๊บหมดละเป็นครั้งแรกในการปฏิวัติอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ก็คือการปฏิวัติอุตสาหกรรมมาในโลกนี้สี่ครั้งแล้ว สี่ครั้งแล้ว ตั้งแต่สมัยนู้นมาถึงเดี๋ยวนี้ นะฮะเป็นครั้งที่สี่แล้ว ซึ่งโลกพยากรณ์ไว้ว่าเยอรมันเป็นคนพูดคนแรกว่า ถ้าในปี สองพันสามสิบสาม สองพันสามสิบสาม เนี่ยเยอรมันจะเป็นประเทศแรกในโลก นะครับ ที่มีระบบ การผลิตเนี่ยเป็นระบบ fully automatic อัตโนมัติทั้งหมด โดยไม่ต้องใช้คน นะครับ อันนี้ก็เป็นอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ซึ่งเราควรจะรู้ใช่ไหมครับว่า หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยมันเป็นการใช้เครื่องจักรแทนแรงคน หนึ่งจุดศูนย์ เจอไอ้น้ำ ฝาเพเยอปะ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 เจอรถไฟ ปูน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  เอาไอ้น้ำเนี่ยมันฉุดลากรถไฟจากเหนือไปใต้ จากเหนือไปใต้นั่นก็เป็นเรื่องที่เอ่อเราต้องต้องรอบรู้กับมัน พอมายุคที่สองเนี่ยเป็นการเจออะไรครับ เจอไฟฟ้า นะเจอไฟฟ้าของอัลวาเอดิสัน เจอไฟฟ้าปั๊บเนี่ยมันก็ทำให้ไอ้ที่ต้องใช้ไอ้น้ำเนี่ยมาใช้เป็นไฟฟ้าแทนทำมอเตอร์ขึ้นมา แล้วก็เกิดรถยนต์คันแรกของโลกด้วยระบบสายพาน ใช่ไหมครับ อันนี้เราก็ต้องรู้ พอมาถึงอุตสาหกรรม สามจุดศูนย์ นี่เราพูดถึงอะไร มาเจออะไรครับ เจอคอมพิวเตอร์ เจอคอมพิวเตอร์ระบบแรก ซึ่งระบบเริ่มต้น แต่ละช่วง หนึ่ง สอง สาม เนี่ยมันเป็นความรอบรู้ ซึ่งโลกเนี่ยใช้เป็นทีละ หนึ่งร้อย ปี หนึ่งร้อย ปีคร่าวๆนะครับ คร่าวๆไม่ใช่เด๊ะๆนะครับ หนึ่งร้อย ปี แล้วมาอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ เนี่ยก็คือการเจอ นะครับระบบ Digitization ระบบ ไอ โอ ที Internet of Things ซึ่งมาปฏิวัติรูปแบบการเรียนรู้ของเราทั้งหมด อันนี้คือสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้ว่ามันมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมมา สี่จุดศูนย์ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะรู้ว่าเราเป็นไปไม่ได้จะอยู่แบบไม่รู้ ในขณะที่โลกมันพัฒนาไปจาก สามจี สี่จี เป็น ห้าจี แล้วนะครับ จะเป็น ห้าจี แล้ว หนังสือของคอลเลอร์ที่ออกมาใหม่ล่าสุดเนี่ยก็คือเรื่อง Marketing ห้าจุดศูนย์ แล้วด้วยซ้ำไป คือ Marketing ที่ใช้ระบบ Digital Digitization ทั้งหมด Digital Transformation ทั้งหมดแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราไม่ปฏิรูปไม่ปฏิวัติโรงงานเราเลยเนี่ยเราก็ตามโลกนี้ไม่ทัน เพราะว่า ต้องเรียนสรุปง่ายๆว่าไอ้ความรอบรู้เนี่ยทำให้เราสามารถมาปรับปรุงตัวเราเอง ปรับปรุงกิจการเรา ปรับปรุงโรงงานให้ทันกับโลกเพื่ออะไรครับ เพราะเราไม่สามารถที่จะอยู่อย่างเดิมในระบบการผลิตที่ยังล้าหลัง ระบบการผลิตที่ยังช้าอยู่ แต่ไม่ใช่หมายความว่าเราหูหลับตาลงทุนในเรื่องคอมพิวเตอร์ลงทุนในเรื่องดิจิทัลมหาศาลนะครับ แล้วเดี๋ยวเผื่อเกิดล้าสมัยขึ้นมาทำยังไง เราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ แล้วปรับมันเนี่ยมาสู่ว่าเราจะทำยังไงกับมัน แต่เราเนี่ยไม่รู้ไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดว่า ถ้าเรารอบรู้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเกิดสิ่งหนึ่งตามมาก็คือเรียนรู้ แต่ถ้าเราไม่มีวิญญาณของการเรียนรู้เลยนะ ไม่สนใจอะไรเลยนะ เราก็ไม่มีความหมายนะครับ เรารอบรู้แล้วต้องทำให้เราเนี่ยมีวิญญาณนักเรียนรู้ เหมือนกันครับคำถามเดียวกัน เรียนรู้มากแค่ไหนจึงจะพอ ยิ่งวันนี้นะตอบไม่ได้ครับ เพราะมันมี เอ่อ Google มันมีอะไรที่ท่านเข้าไปสามารถหาทุกอย่างได้หมด เพราะฉะนั้นการเรียนรู้ความรอบรู้เนี่ยมันไม่มีจบสิ้น มันไม่มีจบสิ้นจริง ๆ มันอยู่ที่เราที่จะพัฒนาตัวเราเองไปยังไง ให้ความรอบรู้ ผลักดันให้เราเกิดการเรียนรู้ และการเรียนรู้เนี่ยผลักดันให้เราก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จ ด้วยการปรับตัวเองให้ทันกับสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโลก ครับ พบกันใหม่วันพุธหน้านะครับสวัสดีครับ